มาสร้างสิยากนำเพิ่นคักแท้ครับ คบไผก็ได้ ชีวิตเพิ่นแหม แยงเบิ่งชีวิตเจ้าของให้รอดให้มันบ่มปีพุ่น อย่าสะพากันคิดแทนเพิ่นคักหลาย เอฟ ซี เพิ่นฮู้อยู่ดอก คบคนรวยคนขยัน มีแต่สิพากันห่างกันมีไปหน้าละ อย่าไปยากแนมเพิ่น ฟังแต่หูดูแต่ตาก็ได้ดอกมั้ง เนาะครับ เกิดอีหยังขึ้นครับพี่น้องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับเนาะ เพราะว่ามันก็มีกระแสที่เกี่ยวโยงนะครับว่า ไปถึงผู้ใหญ่บ้านเนาะครับเนาะ เพราะว่าเรื่องนี้นะครับ บอยศิริชัยเล่าได้ออกมาโพสต์นะครับ เพราะว่ามีคนไปเว้าไปแซะไปนั่นไปนี่เนาะครับเนาะ เพิ่นได้โพสต์ว่าจังไดครับพี่น้องเพิ่นบอกว่าผมคบหาสมาคมใคร นับถือใคร ก็เป็นเรื่องระหว่างผมกับบุคคลนั้น ส่วนบุคคลนั้นจะมีปัญหาหรือมีเรื่องกับไผ มันเป็นเรื่องของเขาผมให้เกียรติรักและก็นับถือคบได้ทุกคน ยินดีกับความสุขความสำเร็จของทุกๆคน สายกลางนะครับผมใหญ่แล้วนะครับ แล้วกับผู้ใหญ่บ้านนะครับเราก็ได้มาคอมเมนต์นะครับ เราบอกว่าส่งกำลังใจพี่ชายครับนะครับแล้วก็บอยศิริชัยแล้วก็มาตอบยินดีด้วยน้องเนาะครับเนาะ นี่ครับ มันเป็นเรื่องที่สิคบสิเว้ากับไผนะครับมันก็เป็นเรื่องของบุคคล เพิ่นมีวุฒิภาวะพอ ที่สิเว้ากับผู้ใดอยากเว้ากับไผ เนาะครับ มันบ่ได้เกี่ยวเลยครับ สิมาแซะเฮ็ดหยังครับ มันบ่ได้จำเป็นต้องเอาเรื่องนี้ มาเว้ามาว่านะครับ คนเฮามันจำเป็นด้วยเลยครับว่าคุณผิดกับคนนั้นแล้ว ก็ต้องบ่ให้เพิ่นเว้ากันคบกันบ่ ถ้าบ่ซั่นนะครับ มันก็เป็นเบิดประเทศเท่านั้นล่ะครับ ด้วยความที่เป็นเป็นผู้ใหญ่เนาะครับเพิ่นก็ฮู้จักแยกแยะอีหยังได้อยู่แล้วล่ะครับ ว่าเรื่องหยังมันเป็นเรื่องหยัง สิเอาเรื่องส่วนตัว ของคนนั้น มาเว้ามันก็บ่แม่นครับคนเฮามันมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับ เฮาสิเอาอีหยังไปเว้า ไปสื่อสารให้เพิ่นบ่เว้ากันครับ มันยากครับ บางคนบ่ ถ้ามีเรื่องฟ้องร้องกันอยู่ศาลก็สิบ่ให้เพิ่นไปเว้ากับผู้ใด มันก็บ่แม่นครับ เอาความคิดแบบนี้นะครับ ไปคิดใหม่ซะ ผมบอกเลยความแบบความคิดแบบนี้มันคือความคิดเห็นแก่โต สิเอาแต่ใจตัวเจ้าของว่าศิลปินผู้นั้นไปเว้ากับผู้นี้ มันบ่แม่นดอกครับ สิเว้าง่ายๆเด้อครับ ถ้าบางคนครับเพิ่นก็สิบอกว่าเรื่องของกู กูสิเว้ากับไผก็ได้ตัว มันแม่นบ่กันครับ นี่ผมสิบอกเลยว่าครับว่า เอฟ ซี หลายๆคนที่เขามาคอมเมนต์จังซี่เนาะครับ เพิ่นบอกว่าคนธรรมดาหรือคนดัง หรือแม้แต่ผัวเมียกัน เพิ่นก็แยกแยะได้ ทุกคนนั่นล่ะ เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว บ่ต้องไปยากนำเพิ่นดอก ข่อยเมื่อยแทนเจ้าอยู่ดอก บอสกำลังใจให้เด้อจ้า คนมาให้กำลังใจกันหลายเด้อครับ อย่างท่านนี้นะครับบอกว่าถูกต้องที่สุดครับบอส คนมีความคิดความอ่าน เขาย่อมเดินทางสายกลางกันอยู่แล้ว อีกอย่างหากินคนละกระเป๋า บ่จำเป็นที่เอาตัวเองไปเกี่ยวข้องกับเพิ่น จั่งใดเพิ่นก็แยกแยะได้อยู่แล้ว อยู่ซื่อๆคือแขวทั้งเทิง นี่คือความคิดเห็นบางท่านเนาะครับ บางท่านก็บอกว่าแค่หายใจก็ผิดแล้วบ่ บ่สงสารเพิ่นแน่บ่จ้า คือพากันจับผิดแต่บอสของซุ่มข่อยแท้ แน่จริงให้ซุ่มเจ้า ไปซอยคนถืกน้ำท่วมพุ่น อย่าสะเก่งแต่ปากหลาย สิมาว่าหยังว่านั่นว่านี่คักแท้ นี่คือความคิดเห็นเล็กน้อยนะครับ ที่เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ มันแม่นความบอสบอยแล้วเว้าล่ะครับ การสิเว้ากับไผคบกับไผบ่ได้เกี่ยวกับอายุน้อยอายุหลายนะครับ คนเฮามันมีวุฒิภาวะที่แยกแยะ เรื่องส่วนตัว เรื่องงาน มันออกอยู่แล้วครับ แม่นคบไผก็บ่ได้ไปผิดกับคนอื่นนะครับ สิว่าเพิ่นคนละฝั่งแล้วมาคบคนนี้ ทางพุ่นก็สิผิดกัน มันก็บ่แม่นนะครับ เรื่องทุกอย่างบางเรื่องมันเป็นเรื่องส่วนตัว เพิ่นสิเอามาเกี่ยวข้อง เพิ่นบ่ได้เกี่ยวข้องหยังคำเด้ เพิ่นก็เว้านำสู่คนนะครับ บ่ได้ไปเลือกที่รักมักที่ชัง คุยมาก็คุยตอบ มันก็เป็นมารยาทอยู่แล้วล่ะครับ แต่คนมันคิดบ่ บ่ บ่คิดแบบนั้นติ มันคิดแค่เพียงว่าถ้าเพิ่นคุยกับผู้นี้แล้ว เออ สิซังผู้นั้น โอ้ย ไปคิดใหม่เด้อครับ เอาสมองที่มีอยู่ไปคิดสิ่งที่มันดีๆกว่านี้ เป็นหยังจั่งคิดแต่เรื่องที่อกุศลเนาะครับเนาะ ให้มันบ่ดีแท้ มันสมควรสิแยกแยะให้มันถูกเลยครับ เอฟ ซี บางคนก็ บ่ฮู้จักหยังก็เว้าไปทั่วทีปทั่วแดนก็มีเด้ครับ บ่ได้คิดว่าเออ อันนี้ มันเป็นแบบใดเรื่องราวจั่งใดมา มันคิดบ่ได้ครับ คือบางคนมันอคติเนาะมันก็พยายามจับผิดทุกอย่างซุแนวล่ะครับ เข้าใจอยู่นะครับว่าคนจ้องจับผิดก็มีคนฮักก็มีคนซังก็มี แล้ว สิให้มันถูกใจซุคนมันก็เป็นไปบ่ได้ครับ ถ้าบ่มักก็ อยู่ซื่อๆของท่านดีกว่าเนาะครับ สิมาหาเรื่องหาราวเฮ็ดหยัง ก็แปลกอยู่เดะ เข้าใจว่า เอฟ ซี บางคนนี่ มันบ่แม่น เอฟ ซี ที่แท้จริงนะครับ คือ เอฟ ซี ที่ พยายามหาเรื่อง มาให้มาเว้ามาว่ามาแซะ จัก เอฟ ซี อีหยังบุครับ ผมก็บ่เข้าใจเด้พวกนี้ คิดได้จั่งใดครับ มันบ่แม่นคนที่ฮักศิลปินนะครับ บ่แม่นคนที่ อยากให้ศิลปิน ดีขึ้นอันนี้มีแต่พยายาม ที่หาแนว มาเว้ามาว่า มาเปิดประเด็น ผมบอกพวกนี้ก็บ่มีความสุขเด้ครับ คือมันคิดแต่อกุศลอย่างเดียวที่พยายามหาเรื่องที่สิมา กัดแซะ ศิลปินต่างๆซุมื้อนี้มีหลายครับบ่ว่าสิเป็นสร้างเฟซสร้างหยังขึ้นมาเพื่อสิมา ว่าศิลปิน เยอะแยะครับ ก็เฮ็ดได้จั่งซั้นล่ะครับ พวกนี้ก็สิ มีความคิดที่บ่คือหมู่ เนาะครับเนาะ บางอย่างก็ โรคจิตอ่อนๆนะครับหรือบางคนก็จิตหนักเลย บ่ฮู้จักแล้วบ่ฮู้จักฟ้าจักหมอกหลังไปแต่ฮู้เจ้าของ พวกนี้มันต้อง ไปปัวเด้อครับเด้อ พากันไปรักษาก่อนซะก่อนสิ อาการหนักกว่านี้ครับ